โอ้โหถูกใจเจ้าเต่าเขาละนะ น้ำท่วมน้ำ ท่วมถึงหญ้าเนี่ยสบายเลย นะ ขึ้นมากิน ใบไม้ใบหญ้าเนี่ย เพลินเขาละ เนี่ยยืดคอกินแบบนี้เลย ชอบความสงบ เสียงดังไม่ได้นะน้าเล็กพูดเสียงดังก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาได้ยินเขาก็เพ่นอีก เนี่ย เห็นไหม เต่าชอบกินผักบุ้ง แต่อันนี้ไม่ใช่ผักบุ้งอันนี้เป็น หญ้านะ เขาก็ยังกินนะ อร่อยอร่อยใช่ เห็นไหม
เอาคอนเทนต์ผมไหม
เนี่ย เพลินเพลินเลยฮะเนี่ยกินแบบนี้ ไม่มีใครกวนด้วยโอ้โหเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวยังอีกชุดนี้ใบเขียวๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ยังเขินๆอยู่นะ ดูฮะ โผล่หัวงับนี่ กระชากงับกระชากนี่ นี่นี่เคี้ยวเข้าไป อร่อยเหลือเกินนี่ งับงับกินในน้ำเลย เนี่ย ตัวใหญ่มากนะเนี่ย อายุ ยืนเขาบอกเต่าอายุยืนโอ้โหดูดูดูขึ้นมาอืม นี่ เพลินเขาละ เห็นเขากินได้นี่เราก็มีความสุขนะ เหมือนเรามาเดินดูซาฟารีเวิลด์ฮะ ดู สัตว์ป่าดูธรรมชาติเนี่ยเนี่ยมันเพลินจริงๆ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยอยู่ที่นี่ ฟรีฮะเปิดให้ฟรี เนี่ย เห็นไหมเอางับงับ อัพนี้เอา ฮึบอืม เนี่ย งับได้แล้วก็ชากนะ เนี่ยสุดยอดสุดยอด อยู่ที่นี่หลายคนก็ เห็นมีเต่าก็เอาเต่ามาปล่อยนะ เต่า พันธุ์สายพันธุ์ต่างประเทศบ้างสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเยอะแยะเอามาปล่อย อ้าวถ้าตัวไหนปรับตัวได้ก็โอเคตัวไหนปรับตัวไม่ได้ก็โดน เป็นเหยื่อของเจ้า ตัวเฮ่ฮะตัวเฮ่กินหมด ถ้าตัวไหนที่มันไม่รู้จัก การหลบหลีกการหลบลี้นะ นี่ บางทีเราจะเอาอะไรมาปล่อยเราก็ต้อง ดูธรรมชาติของที่นี่ด้วยนะ ไม่งั้นก็เหมือนกับว่า <laughs> เอาเหยื่อมาเลี้ยงตัวเฮ่ฮะนะ ก็ฝากฝากกันไว้ฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ อ่ะกินต่อไปนะจ๊ะ